โอ้โห รอยยาวเลยเฟรมบอกเลยขึ้นมา
สามหมื่น
สวัสดีครับ วันนี้เออเรามี guest มานะครับพี่จ้าจากหยินหยานะครับ มาจากกรุงเทพเดี๋ยว ผมจะพามาร้าน เอส โอ พี ชื่อร้าน Sense of Head นะครับ เป็นร้านที่ interior สวยมาก เดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับนะคุณจ้ารู้สึกไง
รู้สึกแบบน่าตื่นเต้นมากเลยครับผมตอนนี้
มาจากกรุงเทพไม่เจอนานเลยนะ
สองปีแล้วไม่เจอเพื่อน
ไอ้งั้นเราไปเลยดีกว่า
ไปกันเลยเอาอย่างนี้ไปกันเลย
ครับนี่เราก็เข้ามา บรรยากาศว่าโอเคนะครับ
ไร้สาระชิบหาย
เสิร์ชอะไรพี่เดี๋ยว insert อ่ะ ก็เดี๋ยวชิม อเมริกาโน่ก็ ค่อนข้างรสชาติเข้มข้น
โหมดนะครับ ลืมนะครับ ไล่เราด้วยนะครับ
ดูบรรยากาศเดี๋ยวตัดภาพ insert นะ
Two thousand years later.
ไม่ต้องทำไงสุดท้ายก็ทำที่รักอยากรู้
แก เราว่าไม่มีอะไรหรอก เขาอาจจะส่งไปขำๆก็ได้เนาะ
Two thousand years later.
เห็นเหี้ย
โอ้ต้นไม้อ่ะไอ้เหี้ยรถกูเป็นรอยเลย รอยยาวเลยเฟรมบอกเลยขึ้นมา
สามหมื่นห้า
เฟรมมึงทำงานกี่เดือนวะ มึงทำงานกี่เดือนเนี่ย
รถรถไม่มีประกันใช่ไหม
มีครับ
ชั้นหนึ่งป่ะ
นะครับ
ลองดันใหม่ดิกูว่ามันน่าจะขึ้นบ้างแหละไอ้เหี้ย
ขึ้นเลยจ้าล้อฟรีเลย
ฟรีเลยเหรอ
เออล้อฟรีเลย ครับอันนี้อันนี้ขับสี่ป่ะ ขับสี่
เฮ้ยแต่ล้อ
ขับคนเดียวพี่
ล้อมันลงแล้ว
ขับคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เบนซ์อันนี้รถรถมันขับสี่ป่ะวะ
เปล่าพี่ขับคนเดียวพี่
เอาพี่เหรอโอ้ไม่ได้ดิอย่างเงี้ย ตลก
โทษโทษโทษ
เหี้ยไม่ดีกับมึงแล้ว
เฮ้ยมึงโอ้ไม่เกี่ยวเลยผม เออผมผมว่าเรื่องนี้มัน
เดี๋ยวพี่
โอ้ยสัตว์ โอ้ย เคยดูโตเกียวดิปะ
ตะกี้ตะกี้เหรอ
Don't leave town Don't leave town.